สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ คนบ้าเห็ดก็ใช้งานแต่เช้าเลยนะท่านผู้ชม ใช้งานผมแต่เช้าเลย อ่ะเดี๋ยวจะช่วยคนบ้าเห็ดนะฮะ ใส่ปุ๋ยต้นไม้นะท่านผู้ชม <coughs> เหมือนเดิม รถพ่วง มันเป็นรถพ่วงที่ผมผมตกแต่งมาเองนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันเล็กไปเนาะ ต้องทำใหญ่กว่านี้นะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำรถพ่วงใหญ่กว่านี้ ก็มีสลักเหมือนรถทั่วไปเลยนะ แล้วก็เอานี้ปูในอนาคตผมอาจจะทำสำหรับการขนปุ๋ยโดยเฉพาะนะท่านผู้ชมนะ อาจจะทำเอาไว้สำหรับขนปุ๋ยอ่ะนี่แค่นี้นะทุกท่านขนปุ๋ยเอาปุ๋ยคอกนะปุ๋ยขี้วัวนะทุกท่าน เดี๋ยวไปเอาเสียมจกก่อน ขนปุ๋ยเอาไปใส่ต้นไม้ ภารกิจเช้านี้ไปต้องทำคันใหญ่กว่านี้เนาะ
ต้นไผ่แล้วนะ เราเข้าห้องน้ำก่อน
ขอยืมขี้หน่อยนะ เข้าใจไหม ให้หรือเปล่า ยืมหน่อยขี้พวกเจ้านะ จะไปใส่ต้นไม้ บอกเอาไปเลย นี่เรามายืมขี้นะทุกท่าน ยืมขี้วัวขี้ควาย <laughs> นี่ถ้าเลี้ยงควายแล้วมันก็จะ ดีตรงนี้นะฮะ ดีตรงที่มันมีปุ๋ยคอกนะท่านผู้ชม มีปุ๋ยคอกให้ใช้ จะขน ใส่นี่ ยืมหน่อยขี้พวกเจ้านะ อืม ใช่ลบลบ อย่าเกะกะ ยืมขี้แค่นี้ก็มองหน้า อืม ต้องกางออกเยอะๆแบบนี้เลย แบบนี้แล้วเนาะถูกแล้วเนาะ ยืมขี้ควาย อืม ต้องถอยรถเข้าไปอีกนะ ผมว่า อืม อืม ยืมขี้ควายหน่อยนะ
เอาขั้วไปด้วยนะ
อืม โอ้ปวดหลัง
ทำไมเราจะตักเองมา แต่ละจบคุยซักเลยนะ
พอไหมเท่านี้
นายถ้าจะทิ้งแล้วมันจะหล่นตอนหมดไหมน่ะ พอแล้วพอแล้ว
หืม อืม เออ อ่า ไปทุกท่าน ไป เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปใส่ปุ๋ย โอ้ เต็มเลยทุกท่าน ประมาณ สองสามสอบได้ โอ้ร้อนเลยไปถอดเสื้อกันทุกท่าน